สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง New New Eat Food นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาชวนทำเค้กชิฟฟ่อนสูตรนึ่งนะคะ สูตรนี้นะคะเราก็จะ ใช้การนึ่งนะคะ แทนการอบค่ะ ดูเนื้อเค้กชิฟฟ่อนสูตรนี้ของเราค่ะ เนื้อก็จะมีความนุ่มเด้งแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็เราก็ไม่ได้ใส่สารเสริมใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ความนุ่มเด้งก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเราไปเตรียมส่วนผสมในการทำกันได้เลยค่ะ เตรียมส่วนผสมให้พร้อมแล้วเราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ เราเตรียมไข่ไก่นะคะ เป็นไข่ไก่เบอร์ 2 ค่ะจำนวน 3 ฟองนะคะ เราก็จะทำการแยกไข่แดงและไข่ขาวให้เรียบร้อยได้เลยค่ะ พอแยกไข่แดงและไข่ขาวเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วทำส่วนของไข่แดงก่อน เราก็จะเตรียมน้ำมันค่ะ 3 ช้อนโต๊ะหรือ 30 กรัมค่ะ วันนี้ใช้เป็นน้ำมันรำข้าวค่ะ แล้วก็จะตามด้วยนมสดรสจืดค่ะ 3 ช้อนโต๊ะหรือ 45 กรัม ใช้เป็นนมสด UHT ค่ะ แล้วก็จะตามด้วยกลิ่นวานิลาเล็กน้อยนะคะ เพื่อดับกลิ่นคาวของไข่ค่ะ เวลาที่เราไปนึ่งค่ะ จากนั้นค่ะเราใช้ตะกร้อมือนะคะ ตีส่วนผสมให้เขาพอผสมเข้ากันก่อนค่ะ แล้วค่อยใส่แป้งเค้กลงไปค่ะ 5 ช้อนโต๊ะหรือ 75 กรัมค่ะ และก็ทำการร่อนแป้งเค้กให้เรียบร้อยได้เลยค่ะ หลังจากร่อนแป้งเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้ตะกร้อมือนะคะคนส่วนผสมให้เขาเข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอคนส่วนผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะมีความเหนียวข้นขึ้นประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะทำส่วนของไข่ขาวต่อได้เลยค่ะ ไข่ขาวนะคะเราก็จะตีด้วยสปีดต่ำนะคะ ให้เขาพอขึ้นฟองหยาบๆแบบนี้ค่ะ แล้วค่อยใส่ cream of tartar ลงไป1/4 ช้อนชา ใครไม่มี cream of tartar แนะนำให้ใช้เป็นน้ำมะนาวแทนได้ค่ะ เราก็จะตีไปเล็กน้อยค่ะ แล้วค่อยเตรียมน้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เราใช้ 4 ช้อนโต๊ะหรือ 60 กรัมค่ะ แล้วก็ค่อยๆแบ่งใส่ประมาณ 2-3 รอบค่ะ ระหว่างตีน้ำตาลทรายเราจะใช้สปีดสูงนะคะ พอตีน้ำตาลทรายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตีไปเรื่อยจนเขาตั้งยอดประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะเป็นจะงอยปากเหี่ยวประมาณนี้ แล้วก็เวลาคว่ำชามแล้วเขาไม่ไหลก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นตีตัดฟองอากาศด้วยสปีดต่ำค่ะ เป็นเวลา 30 วินาทีค่ะ การตีตัดฟองอากาศช่วยไล่ฟองอากาศใหญ่ๆนะคะ เขาจะได้มีฟองอากาศเล็กๆ เนื้อไข่เขาจะได้เนียนขึ้นค่ะ พอครบเวลานะคะ เราก็จะได้เนื้อประมาณนี้ค่ะ ดูสิคะเนื้อเขาก็จะมีความขาวและก็เนียนเงาขึ้นประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราไปแบ่งผสมได้เลยค่ะ เราแบ่งผสมประมาณ 2 รอบนะคะ ใช้ตะกร้อมือในการคนส่วนผสมได้เลยค่ะ ค่อยๆคนอย่างเบามือแต่ว่า คนเร็วๆนิดนึงค่ะ นี่นะคะก็จะแบ่งอีกครั้งนึงค่ะ คนจนส่วนผสมเขาเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะทำการปิดท้ายด้วยไม้พายนะคะ ปาดตรงก้นขึ้นมา ให้ตัวเนื้อเค้กเขาผสมเข้ากันดียิ่งขึ้นค่ะ ก็จะได้เนื้อประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราเตรียมพิมพ์ขันข้าวเบอร์ 9 นะคะ รองด้วยกระดาษไขตรงก้นค่ะ อันนี้เราต้องรองด้วยกระดาษไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะทำการเทเนื้อเค้กลงไปได้เลยค่ะ เนื้อเค้กนะคะ 1 ถ้วยนะคะ เราชั่งได้ประมาณ 80 กรัมค่ะ ถ้าใครไม่มีพิมพ์ขันข้าวจะเป็นพิมพ์เค้กได้นะคะ ตามชอบได้เลยค่ะ อันนี้เราก็จะไปทำเป็นส่วนของคัพเค้กนะคะ เราเลยใส่พิมพ์ขันข้าวแบบนี้ค่ะ เคาะเคาะเคาะไล่ฟองอากาศเล็กน้อยนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ก่อนนำเข้าอบเราจะห่อด้วยแผ่นฟอยล์แบบนี้ค่ะ ตัวนี้สำคัญนะคะ ก็คือ ไม่สามารถห่อด้วยผ้าขาวบางได้ค่ะ ให้ห่อด้วยฟอยล์แบบนี้ เวลาอบเวลานึ่งแล้วน้ำเขาจะได้ไม่ซึมลงหน้าตัวเค้กของเรานะคะ หน้าเค้กเขาจะได้ไม่แฉะค่ะ เราทำการนึ่งไฟกลางนะคะ เป็นเวลา 25 นาทีค่ะ รอจนครบเวลาได้เลยค่ะ นี่ค่ะ พอครบเวลาเราก็จะเปิดออกมาแบบนี้นะคะ และพักให้เขาพออุ่นๆค่ะ แล้วค่อยมาแกะออกจากแผ่นฟอยล์แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ พอแกะออกจากแผ่นฟอยล์เราก็จะได้เนื้อเค้กแบบนี้เลยค่ะ ก่อนวิธีแกะออกจากพิมพ์ของเราเราจะใช้มีดนะคะ แซะตรงขอบเค้กเล็กน้อยค่ะ แบบนี้ค่ะ ค่อยๆหมุนไปแบบนี้นะคะ แซะตรงขอบเค้กค่ะ อันนี้เราจะทำ ไปครบทุกชิ้นได้เลยนะคะ อันนี้1สูตรทำได้4ถ้วยแบบนี้นะคะ ถ้าพิมพ์เล็กกว่านี้อาจจะได้เยอะกว่านี้ค่ะ ตามชอบได้เลยค่ะ แล้วก็คว่ำพิมพ์ออกไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงพิมพ์ออกได้เลยค่ะ แล้วก็แกะกระดาษไข รองอบรองนึ่งด้วยนะคะ นี่ค่ะ แกะกระดาษไขออกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้หน้าตาเค้กชิฟฟ่อนแบบนี้ค่ะ เราจะทำไปต่อยอดเป็นคัพเค้กก็ได้ค่ะ ตามชอบได้เลยค่ะ